อ๋อแล้วระบายสีเหรอแล้วมีคนสอนไหม
อยากดูใบงานอ่ะ
นี่อยู่ที่นี่นะอยู่บ้านดอนเหรอ
อยู่บ้านดอนค่ะ
แล้วมาทุกวันไหม
บางวันค่ะ
ชอบไหมที่นี่ อยากให้มีอะไรเพิ่ม
มี
คอมพิวเตอร์ ไม่ชอบ
ไม่
มีอะไรดินสอสีพอไหม
พอค่ะ
ชอบใช้ชอบสีเมจิกหรือชอบสีไม้
สีเมจิก
เมจิกมีไหม เมจิกไม่มีใช่ไหม สีไม้มีพอ และอันนี้มาจากไหนไอ้แบบเนี่ย มีให้ได้เรียนโรงเรียนอะไรนะสุเหร่านี่เหรอ
สุเหร่าค่ะ
ชั้นไหนละ ชั้นสอง
เป็น
ไม่ใช่
น้องๆนักเรียนสุเหร่านะท่านผู้ชม
ก็อยู่ชั้นสองนี่ปออะไรนะ
ปสองคนปห้า
อ๋อนี่ปออะไร อ๋อพี่น้องกันป่ะเนี่ย
อันนี้ไม่เกี่ยว
นี่ชั้นอะไรกัน
พูดนะเด็กรุ่นใหม่
พรุ่งนี้เปิดไหมเนี่ยศูนย์หนังสือเปิดใช่ครับที่เปิด มาบ่อยเลยใช่ไหมแล้วอ่านหนังสือไหมเนี่ยหรือว่าวาดรูปอย่างเดียว อ่านไหมชอบอ่านอะไร
หนังผี
ฮะ อ่านอะไร
ยังมีเยอะนะท่านผู้ชมอยู่ข้างหลังยังมีอีก
มีเหรอ
น่าจะประมาณ
ชอบอ่นนิยาย
10 ท่านนะ น้องๆอีก10 ท่านนะ
ชอบดีนะ แล้ววันเสาร์ที่ไปเที่ยวไหนจ๊ะ
ไป
ไปเที่ยวไหนกัน
ไม่ได้ไป
อ่านหนังสือ
อ่านหนังสือ
ดูน้อง
อ๋อไหนคนไหนน้อง
น้องอยู่บ้าน
อ๋อทำการบ้านเยอะไหม แล้วมีครูมาช่วยสอนไหมเนี่ย ไม่มีเลย
อันนี้
มีไหมอาจารย์รัก
อันนี้เป็นบ้านหนังสือสุเหร่าบ้านดอนนะท่านผู้ชม
โต๊ะเก้าอี้ตู้นะวันนั้นบอก
อันนี้คือสิ่งสำคัญเลยคืออย่างที่บอกกันเรามีห้องสมุดสวยงามอยู่ในเมือง ก็ไม่ได้มีประโยชน์เท่ากับสิ่งที่อยู่ใกล้ชาวบ้านอ่ะเส้นเลือดฝอยนี่คือเส้นเลือดฝอยที่บอกนะ คือทำอย่างนี้ให้ดีเด็กมีที่ไป มีแบบไม่ต้องไปเดินที่อื่นอ่ะนะแล้วก็มีคนช่วยดูแล อนาคตถ้ามีอาสาสมัครมาช่วยสอนหนังสือที่ใหญ่แล้วนะ ว่าอาจจะเข้ากับโครงการใน Saturday School เราใช่ไหมอาสาสมัครบางทีแทนที่เราจะไปเที่ยวเสาร์อาทิตย์มาช่วย สอน mentor ให้เด็กไง ว่าเผื่อเราจะมีสอนเรื่องภาษาสอนอะไรเงี้ยพูดภาษาอังกฤษได้ไหม How old are you?
I'm fine.
ฮะ
I'm fine.
How are you? I'm fine. How old are you? อายุเท่าไหร่ I'm 10 years old. อายุเท่าไหร่5 I'm 5 years old. แล้วมีเรียนภาษาอังกฤษไหม เรียน
น้องตัวเล็กนะ
เรียนโปรแกรมอังกฤษหรือเรียนโปรแกรมไทย
5 ขวบ อายุ5 ขวบนะ
ไหนพูดภาษาอังกฤษให้ฟังได้ไหมนะ สวัสดีตอนเช้าว่าไง Hello แล้ว good อะไร good good ตอนเช้า Good ตอนบ่าย ตอนเช้าอะไร เออมีพายกระซิบ แล้ว good กลางคืนอ่ะกลางคืนอะไร ไอ้นั้นตอนบ่าย ตอนเย็นเลยตอนเย็น Good evening แล้วก่อนนอนอ่ะราตรีสวัสดิ์ ว่าไงราตรีสวัสดิ์ Good อะไร
เออ
ก็คืออะไร night good night good morning good afternoon good evening good night โอเคเปล่า เก่งมากลูกโอเคขยันเรียนนะ โอ้จริงเหรอขอบคุณดู TikTok กันนะ ดู TikTok
น้องๆดู TikTok นะท่านผู้ชม
รู้จักลุงไหมเนี่ย รู้จักด้วยเหรออันนี้น้องสุดเลยอ่ะ เออใช่อย่าเบื่อดู TikTok นะดูหนังสือบ้างนะ ไปแล้วจ้ะเดี๋ยวไปเยี่ยมอีกนะน่ารักดีนะ
นี่ ฝั่งนี้ด้วยนะท่านผู้ชมนี่นะน้องๆฝั่งนี้ก็มีนะครับ
เด็กๆมายืนข้างมาข้างล่าง
นี่น้องๆหลายคนนะฮะ ให้ท่านผู้ชมนะโอ้หนังสือเยอะเลยท่านผู้ชมครับที่นี่หนังสือเยอะนะ มีวรรณคดี หนังสือทั่วไป
ต่อให้จบสิ
เดี๋ยวน้องจะร้องเพลงให้ฟังนะท่านผู้ชม
ไหนร้องที่ไม่ได้ละได้ประโยคเดียวเหรอ อย่างแบด เออนี่อะไรอ่ะ Y2K เหรอY2K หน่อย
เป็นแล้ว
เดี๋ยวนี้ก็ตามเทรนด์นะฮะคุณผู้ชมฮะ
Y2K มา
ตามเทรนด์นะ
ได้ดูมั้ย Y2K ดูจริงเหรอ ดูที่ไหนอ่ะ Y2K
2 3
โอเค ไหนคนไหน bad boy บ้าง มี bad boy ไหม จริงเหรอ เป็น good boy ไม่ดีเหรอ ไม่เอาเหรอเอา bad boy เหรอไหนทำท่า bad boy ดิ อย่างนี้ป่ะ
ใครทำได้
อย่างนี้ good boy ทำได้อย่างนี้ น่ารักจัง
ได้